Guten Morgen Good morning วันนี้ ฝนไม่ตกวันนี้มีแดด ก็เลยว่าจะมาทำสะอาดน้ำฝน อยู่ที่สวนหน้าบ้านนะคะ เช้าเช้าอากาศสดชื่นค่ะ ก็มา ตรวจดูสวนก็ความสุขก็อยู่กับ สวนที่บ้านนี่แหละค่ะ ดู กุหลาบก็กำลังบานสะพรั่งเต็มสวนเลยกุหลาบนะคะ วันนี้ เมื่อวานโอ้ยฝนตก กระถางต้นไม้ล้มระเนระนาดตอนนี้ก็ กุหลาบ จัดใส่แจกันสวยๆรักสวยรักงาม กุหลาบก็เอามาใส่แจกันประดับ บ้านนะคะ เวลาเรานั่ง ชิวๆนั่งรีแลกซ์ทานกาแฟก็ จะมองเห็นภูเขานะบ้าน Vivi จะ วิวสวยนะคะ บ้าน Vivi จะวิวสวยนี่กุหลาบตัดจากสวน ยังไม่ได้จัดตัด ถ้าไปตัดเราจะมาเสียบใส่ไว้เยอะๆ Vivi ตัดทุกปี อ่ะนี่แหละต้นคุณนายตื่นเช้านี่ กำลังจะบานแล้วอันนี้มันเช้าเพิ่งเจ็ดโมง ยังไม่บานเลย เดี๋ยวก็จะบานแล้วล่ะ แต่ก็เลยว่าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เราก็ดูแลความสุขดูสิ ความสุขก็อยู่กับสวนนี่แหละค่ะ ดูมะเขือเทศเยอะมาก ต้นนี้เดี๋ยวจะบานสวยแล้วนั่น ดู อพอแดดออกอันนี้เจ็ดโมงแดดออกก็รีบออก มาแล้วก็ ต้นไหนมาดูแลสวนเราดูแลเขามันก็จะ สวยๆนะคะ ถ้าเราดูแลดีมันก็สวย ต้นไหนที่ ต้นไหนที่ ต้นไหนอย่างเงี้ย ต้นน่ะดอกแก่ๆเราก็ตัดออกเราก็ตัด เราก็จะมา ตัดออกอย่างนี้ดอกแก่ๆมัน มันก็จะงอกขึ้นมาอีกนะคะ ตัดแล้ว ตัดออกอย่างนี้ค่ะ ตัดอันนี้ มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ตัด นะคะ แล้วก็จะมาดูแลสวน Vivi จะดูแลสวน ทุกวันดูสิ บานจนแบบว่า <laughs> ไม่รู้ยังไงก็เลยต้องตัดมาใส่แจกันเล่นๆอย่างนี้เลยค่ะ มาอัปเดต สวนกุหลาบหน้าบ้านของ Vivi ดูสิคะ วันนี้อากาศดีจังเลย อันนี้ดูซิมีสองกระถาง เขาก็จะบานตอนเดือน อาจจะเป็นเดือนหน้ามั้ง ที่ดอกสีส้มๆนะ เหมือนต้น ตะไคร้เนาะ แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ตะไคร้นะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมาดูแลตัดออกอย่างนี้นะ ดอกแก่แก่ๆตัดทิ้งไปมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ ดูพริกต้นวันนี้ก็จะมีต้นพริกก็จะปลูก อันนี้บานชื่น สดชื่น ดาวเรืองเยอะมากด้านหลังกำลัง ดาวเรืองพันเตี้ย เนี่ย ดาวเรืองด้านหลัง ด้านหลังอีกเยอะค่ะ มีเยอะ วันนี้จะปลูกพริกพริกพริกอุตส่าห์เอามาเป็นกาฝากเสียบเอาไว้นี่ พริก ต่อไปพริกก็จะบานสะพรั่งแล้วล่ะค่ะ ปลูกพริกเก็บพริก พริกมีพริกมีมะเขือเทศใส่กระถางก็กินไม่หมดดูสิคะ ก็มาดูพวก เนี่ยตัดตัดไปทิ้ง ดูสิ ว่าจะตัด เดี๋ยว แม่ว่าจะตัดไปฝากเป๊ปซี่อยู่นะ ไอ้สะระแหน่เอาไว้ใส่ ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ลาบปลาลาบ ทุกอย่างอร่อยมาก มันเยอะไง มันเยอะก็ต้องตัดออกนะคะ มันเยอะมันสูงดู แล้วคุณน่า ดูมันเยอะ มันเยอะมากจะให้ทำยังไง มันเยอะ เยอะ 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 เยอะแยะต้องตัด เดี๋ยวแม่ตัดไปให้นะ จะทำยังไงกับ พริกดูสิพริกเต็มเลย พริกแล้วไม่มีกระถางจะใส่แล้ว เลยปลูกเบียดเสียด สิบ มันเยอะมากดูดาวเรือง นี่คือด้านหลังนะคะ โอ้ยผักอีตูบาซิลิคอมบาซิลิคอม ผักอีตูโตมากแล้ว โตแล้ว โตแล้ว ผักอีตู ผักอีตู เราใส่แกงนะ ไว้ใส่แกงเห็ดแกงอะไรก็อร่อยมาก คุณนายนี่ ตอนนี้มัน ถึงเดือนที่มันจะบานดูสิ โอ้คุณนายตื่นสาย สะพังเลย อู้เยอะมาก ปวดพ่อบักโม่บักแตงทำ ไม่ไหวแล้วดูสิ คือด้านข้างบ้านนั้น เต็มไปหมดแล้วค่ะ ชีวิตความสุขก็อยู่กับสวนนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ เยอะมาก เยอะ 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 อยู่คนเดียวเนาะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม กินกับบ่ทันดอกค่ะ มีแต่แนวสวยๆงามๆ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความสวยความงาม เดินไปไหนก็เจอแต่ดู ปีนี้ไม่เคยปลูกเห็นแต่ พี่เพนปลูกก็เลยมาปลูกพริก ทุกปีก็จะปลูกแต่ดอกไม้อยู่ทุก ตอกทุกซอกทุกซอยมีแต่ดอกไม้ความสวยความงาม ปีนี้ก็เลยมาปลูก ดูสิทุก มะเขือเทศก็อยู่กับดอกไม้ <laughs> มันไม่มีกระถางกระถาง เต็มไปหมดแล้ว เยอะมาก ดกหลายปะนี่ อันนี้พันธุ์สีเหลืองเห็นไหม มันเหลืองแล้ว เห็นไหมก็บอกแล้วว่าเป็นพันธุ์สีเหลือง เอาไม้ค้ำไว้ไหม มันหนัก มันลูกดกมากนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะทำสะอาดเพราะว่าฝนตกมา จะทำสะอาด ดู มาอัปเดตวันนี้มีแดดก็เลยมาอัปเดตหน้าบ้านอากาศสดชื่นค่ะ สดชื่นมาอัปเดตให้ดูนะคะ ความสุขคนเรามันคนละอย่างค่ะ นะคะ ดูซีวิวตอนเช้าๆ ผู้คนก็ไปทำงาน Vivi ก็จะตัดดอกไม้ที่สวนหน้าบ้านนี่แหละค่ะ ความสุขของเราก็อยู่ ที่บ้านนะคะ ดูสิ ตัดตัดตัดใส่แจกันเอาไว้ จะได้สวยงาม นะคะ ชีวิต เลือกหาสิ่งดีๆแต่ ทำเราก็ได้ความสุขในบ้านเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวอัปเดตต่อไป เดี๋ยวจะไปทำวันนี้จะไป ออกมาที่สวนแล้วก็จะไปทำ วันนี้จะไปทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวค่อยตามไปดูอาจจะ เพราะว่ามีจะยำไหม มีกุนเชียงอยู่ไปทำยำกุนเชียงชอบ สวนนะคะ หาอะไรทำนะคะ ไม่มีเวลาที่จะไป เบื่อชีวิตค่ะ มีแต่เวลาชอบอยู่ส่วนตัวนะคะ มีเวลา ชอบคลิปนี้เก็บ กดไลค์กดแชร์ คลิกเข้าไปดูมี สาระดีดีจากช่อง Vivi ไทยสวิตค่ะ นะคะ บ๊ายบาย